4 เมตร 4 เมตร 5นี่ เฮ้ย 4 เมตร 3 4 เมตร 4 โอ้โอ้
โอ้ปานน่ะยังบ่อยากวีดเนาะ
อันนี้ละเอาไว้กินเด้อบะแรงเด้อล่ะเด้อ ปลากระป๋องไว้กินบะแรงลูกล่ะ เอออีใช่ย่างไปส่งบ่อะไรก็ได้
ไอเดีย
ฮะบ่ได้เอามีต้มมา อ่ะ มีไปต้ม โอเคแล้วละบืนเจอกัน ขอบใจขอบใจ ใส่
เอาเด้อ
มา จับไว้ขึงไว้ เอาสไลด์
4 เมตร 20
4 เมตร 20มันกล้าละมั้ง
เอาให้มันได้ซองบ่ คือบ่เอา4 5รถ นี่มันก็จะฮอดแล้วนะนี่4 5มงคลรถนี่
วันนี้เลยเนาะ
มันยาว
มาพ่อเฒ่า
เด้แปดนี่ พ่อเฒ่ามันยาวได้แปดนี่กันมามันจะครึ่งหาว่า
4 เมตร 20บ่
ว่าบางอัน5 เมตรยังมีเลยเปะ
บ่นะเพื่อนบ่ได้ใหญ่เด้
สำใดพวกลูกคิดเป็นนะสำนั้นงามก็เอาสำนั้น
เอาสไลด์เลย
4 เมตร 20
ทางพี่ได้ใส่มาพี่ได้มันสิครึ่งบ่บัดนี้ เฮ้ย มา4 เมตร 20ก็ว่าเอา4 เมตร 5ก็สิพอดีเฮือนก็ เอา4 เมตร 5คูณ 5 เมตรบ่สินะ ค่อยว่านะ สิดูว่า แล้วเอาส่วนหนึง
เอาย้อนไปเป็นหยังอันนี้
หึ
บ่เตียง
หึ
ย้อนไปเป็นหยังมันบ่อยากงามมันนำมาตัวนี้มันถอดเสียนได้ตัวนี้
เอาคาได้
ตีนี่มันงาตัวนี้มันสวยลงไปจังซี่นี่มันสิเป็นศอกดีมัวงาตัวนี้ได้ก็ว่ามันสิถอดเสียนว่ะ
มันฮอดใช่แล้วเอาตัวนั้นมันได้ฮอดใช่ แล้วเขาว่าตัวนั้นมันได้มาฮอดใช่ก็เอาสุดเลยซะ เออ
เรียนนี่ได้
เออ นั่นประมาณ4 เมตร 5หั่น แล้วเฮาก็ข้ามมาพี่บัดนี้ ข้ามมาข้ามมา ข้ามมา
ใกล้เสียนนี่บ่
ให้เราเบิ่งหั่น มันได้ค่าซำใด
แม่นบ่
ตัดสินเลย
ประมาณค่าใดหันบ่4 เมตร 4 เมตร 5นี่ เฮ้ย4 เมตร 3 4 เมตร 4 4 เมตร 5นี่เลยเป๊ะเลย เป๊ะเป๊ะเป๊ะ เป๊ะเวอร์
วันนี้เขาตัดทีมเนาะบ่นี่ บีบเลย
ปะ
ก็บีบเลยค่อย บีบเลยบีบเลย
บีบแล้วนี่นะก็บีบไว้อยู่นี่ ตัวดึงไว้อยู่เฮ้ย <laughs>
ใส่น้ำมันนะ
ยอดน้ำมัน เอาพี่น้องเห็นเนาะ ต่อช่วงสองบาทนี่ ซอย ไม้แป้นบาทนี่พี่น้องเห็นเนาะ คนน้อยๆไป ตั้งเยอะ ไรบ่ ให้มันนิ่งก่อน
อันนี้นะนี่ใส่ตัวนี้บ่ได้บ่ มันกระปุกตัวนี้ เกียร์ไล่เติมนี่
ได้แล้ว
แม่นเสียดาย
จะได้น้ำมัน
อายุมืออาชีพอยู่ว่าเจ็บพัน
ตัวนั้นใส่
เฮีย70เข้า30 <laughs> มืออาชีพ
น้ำมัน
ไป
สองฝา
สองที่ สองที่ตั้งสองฟ้า โอ้ลืมชื่อมันเลยโอ้ยเนาะ ไปอันนั้นกิน เบิดแล้วจ้ะ เบิดจ้อย
หมดบ่
บ่เบิดนี่นะ บีบเอา
แค่นี้ก็เลย
ตัดออกให้มันสั้นๆเนี่ยหั่น
บ่ก็ใส่แล้วตัวนี้
ใส่แล้วบ่
ขยะ
ถอกลิ้นใช่น้ำ
แล้ว
<laughs>
เดี๋ยวแล้วเนาะ
แล้วละ
หากินว่าตัวนี้สิ
เฮ็ดเฮ็ด คักขนาดพี่น้องจวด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  เนาะ เข้าคักอีหลีนี่โอ้ย
บ่แม่นว่ามันขาวเนื้อไม้มันอ่อน
บ่สั่นบ่ซะ โอ้มันก็คักอยู่ จวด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 
เบื้องต้นตัวนั้นบ่ตัด
เดียนน่ะบ่ บ่เป็นหยัง
ตัดเอาตามหมด
เปลี่ยนเลยก็ได้ซอย นี่แล้วเด้อเพื่อน
ได้เลยนะเฮือนหลังหนึงน่ะไม้เบิดนี่นะ พอดีเลย
แล้วก็ดีนะ
บ่ต้องซื้อคุ้มอยู่ดอกพ่อเฒ่าเอ้ย ซื้อดินแล้วก็ได้ไม้เฮ็ดเฮือนพร้อมเอ้ยเบิดเท่านั้น
เพื่อนได้ตึง ได้ตึงดิน
ไปเฮ็ดเคียง ซอยซีน
ได้อยู่บ่
บ่ได้นะมันแตกได้แต่ไปแต่เคียง
แตกบ่ใหม่นี่
ไม้อ่อนเนาะ อ๋องามอีหลีพี่น้องงามงามงาม
บ่งามนะก็
บ่งามบ่ ให้เลย เฮ็ดได้
สาวบ่งามกว่านะ
โอ้ย
บ่ว่าได้
เจ้าเว้าไปเลยเจ้าสิเมือบ้านบ่ได้ บ่หลวง
ต้มมาซื้อเด้
โอ้โอ้
โอ้ปานน่ะยังบ่อยากเวียดเนาะ
บ่อยากวิดซื้อ บ่อยากวิดซื้อเด้นี่เนี่ย
ได้อยู่ได้อยู่ซั่น ปลายมันพอดีปลายมันนะเฮาก็ มันบ่ได้เฮาก็ตัดเอา
ได้แต่ได้ยังจะ
โอ้
โอ้โอ้ บ่เจ็บโอ้เลย
เนาะ 30,000 บาท
30,000 บาท
เครื่องเฮือนครบเลย
ได้ใหม่
ถึงเครื่อง
ซ้ำว่าซื้อไม้ก็
ซื้อใหม่
แม่น
แม่นเด้
นี่30,000 บาท
คันว่าแพงก็บ่แพงนะ
มัน10 กว่าล้าน
บ่แพงมันมีใหม่เด้
เครื่องใดใหม่นำ
เฮาซื้อไม้เครื่องเฮือนน่ะมันก็
ว้า
10 ล้าน20 ล้านน่ะได้
บ่ฮอดนะ
เพื่อน
ฮะ
น้อยๆจะหมดได้หมดหลายเติบเด้
บ่ฮอดนะ
ใหม่เห็นบ่
เอ้า หลายเด้
บ่ฮอดนะ
ตัวอย่างว่าเขาซื้อใหม่เด้
บ่ฮอดนะเฮาไม่เช้าเลยเด้
ฮะ
มีเช้าเลยเด้เช้าเฮือนอันน่าว่าเครื่องนึงครึ่งมันบ่ได้
บ่ความหมาย
ความหมาย
ผมมา
ข้อยว่าเฮาซื้อไม้เบิดเลยหั้นแหมซื้อมาเฮ็ดเฮือนน่ะแหนะ
ดีนะเขามีใหม่นะ
ซื้อมาเฮ็ดเฮือนหลังหนึ่งเฮาบ่มีหยังเลยหั้นน่ะ มันก็ล่อไป20 กว่าล้านน่ะได้ไม้ค่ะ
เพื่อนไอ้น้อยก็ยังหมด10 ปลายล้าน
แม่น อันนี้เฮาถือว่า ดีนะ
ดี
ซื้อ
จังได๋สิเอาจังได๋โตเฮากลับบ่
ฮะ
บ่เตียงกลับบ่บัด
กลับก็กลับก็ได้บืนจังว่ากัน
เปลี่ยนตัดมาเปลี่ยนไหม
พักผ่อน
อายเพิ่นเมื่อยเลย
มันคำ
มันเมื่อยเด้
ไงแล้วคำ
บ่ตัดผู้เดียวเด้
เจ้าก็บ่ตัดช่อย
โอเค
<laughs> บ่เป็น บืนสิตัดช่อยไป ตัดกิ่งตัดงามันได้อยู่
ได้อยู่แล้วตัดเอาใหม่เอาฝายเนาะ
<laughs> ตัดให้มันขาดซื่อๆได้ งามันน่ะได้อยู่
มันขาดแล้วกูอันนั่นแหละตัดน่ะมันขาดเนาะ
โอ้โหไหว แต่ซอยนี่บ่เป็นแล้วยอมแล้วซอย
โอ้อันนี้ก็ใหญ่เติบนี่เพิ่นสิเอาใหม่
ตัวนั้นสิได้คักน่ะไม้ยังนั่นน่ะ
ไอ้ก็กัน
ไหน
นี่นี่นี่เ
คัก
ไม้เดียวนี่
ฮ็ด
ฮะ
เอ๊ะไม้เดียวกันกับต้นนี่
อันนั้นนี่ไงนี่
โอ้คักดี
ไม้เดียวนี่
สุดยอดเลย
นั่นน่ะ
ไอ้สาวก็ยังว่าสิได้ก็ว่าเป็นสาวคักเลย
อ๋อ
เฮ็ดเท่าเนาะ
ปอแบบแน่นอนเลย
ผู้ครบนะได้ว่า4ต้น
จังว่านั่นแหละคันแม่นว่าไม้ต้นนี้คันมันฮอดว่า
ใหญ่เติบ
คำฮอด8 เมตรเนาะ
8 เมตรนี่ได้
8 เมตรได้
ใหญ่เติบนี่
โอ้
สิได้ดอก8
4ตัวนี้2 6น่ะได้เลย
ได้เฮือนหลังหนึ่งเลย
ได้เลย
นี่เด้หมอนอนอยู่นี่ก็ให้คักนี่ปักนอนอยู่ไม้เก็ตเก็บไม้เก็ตนี่ ไม้เก็ตเก็ตนี่
โอ
นี่ปะอันปะ
้
ไม้นอนอยู่หั่นเออ
น้ำมันนั่นอีกได้เสียบ่มีตันซื่อๆ
แม่นเบิด
แม่นั่นแหละ
อันก็แม่นเบิด
คุณก็ได้นะ
โอ้
ยังกกใหญ่
ยเหลือเฟือ
เลือกเพื่อ
เหลือเฟือเหลือเฟือ
กลัวถึกเลขนะจารี
แม่นเฮงนี่ดิเราเฮง
เฮง
ซื้อดินได้ใหม่
กลัวถึกนี่
<laughs>
ได้ทั้งดินได้ทั้งไม้
สุดยอดเลยสุดยอดเลย จะได้กลับบ่อ้าย
ครับ
เอาแม่สปอนเซอร์นะนะเป้า
เสื้อให้ดิ
สปอนเซอร์มากิน เอ้ยพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเอ้ย สาลีสาลี
มันแต่ว่าน้ำมันแต่
สบายดีสาลี
โดยสบายดี
สาลีข้าวโพด
ดอกเจ้าภาพ
เจ้าภาพเจ้าภาพ
น้ำมันนี่ป้าอยู่ใส่น้ำมันนี่
ก็เอาขึ้นรถก็ไปว่าป้าไปเฮือนประตูคือกัน
ได้คือกัน
ได้คือกัน
มันแตก
ไป
ไป โอเค
ดูรักเนี่ย
ไป
นั่นแหละจังหวะ
เมื่อไหวไป ทำแล้ว พี่น้องเอ้ยบ้า
ได้หรือบ่
ไป
บ่เตียงเคียงไปผักสิน
ไปบ่นี่
ฮะ
เคียงเนี่ยมาผักสิน
ไปพักชิ้นงัวโอ้ยบอกอะไรกันเลย
สินหัวในเงื่อนเจ้ากูแล้ว
ฮะ ของฝากจากเชกองวะ โอ้ เราสิตัดเขียงให้
เที่ยง
พี่น้องเอ้ย คักดี โอ้ยไป เอ้ย ตัวพี่น้องเอ้ยยัง หน่อยหนึ่งบ่ลงมาทาง มัน หลายดิ20 ลิตรประเตียงซื้อมา ยันบ่พอ เพื่อซอยเพื่อหยังพี่น้องเอ้ย ลูกชายบ่นะฮะ ฮะ ไปเรียบร้อยบัดนี้ บ่าวรวง พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย เอ้ย นี่จะสิเอาอันนี้ให้เราก่อนพี่น้องเอ้ย บ่าวหลวงบ่าว ไผตัดยังเชิญ ยังตัดอยู่ โอ้ย จะมีลูกผู้หนึ่งบ่บ่หลวง โอ้ เอาเสื้อผ้าไปให้ลูกแล้วกันผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชายเนาะ โอ้ย ปลากระป๋อง พอได้กินได้ยะ เรามาตัดไม้ตัดตอกซอย พี่น้อง ส่งเสือแล้วมาใส่สบายฮะ ชายผู้ชาย อิหยังอันนี้
เมาเหล้าเลยบ่ เมาเหล้าเลยบ่
ขาหักอีกเด้อ
ลาดบ่ ลาด
อ่ะพ่อหลวง ของฝาก โดยเอามาสู่ลูกสู่เมียกิน พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ขอบใจเด้อ
เออขอบใจคือกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่เตียง
มีแต่หักได้มาแล้วสิเมื่อนำกันคือเก่าเนี่ยเนาะ เดี๋ยว
เนี่ยกันมาส่ง
เดี๋ยวสิเมื่อส่งเราหั่นแหละ เออมาป้าวันนี้ก็ได้มาวันนี้ เพราะว่าสิเมื่อส่งเราอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออ เพราะเราบ่มีรถขี่มา ไทยลาสาลีเฮา สาลีสกโพด โอ้ย ไปมีแต่ค่อยสิกลับก่อนเด้อสาลีเด้อบัดนี้เด้อ มื้ออื่นเจอกันใหม่พี่น้องเอ้ย
เป็นตรงไว้เฮา
ฮะ
ตั้งตรงไว้เหรอ
แม่น มื้ออื่นเจอกันใหม่ เอาอันนี้ละเอาไว้กินเด้อบ่แลงเด้อล่ะเด้อ
โดยโดยโดยขอบใจ
ปลากระป๋องหั่นแหละ ไป พักผ่อนเด้อ
ไป เด้อโดย
มื้ออื่นเจอกัน
โดย
ใหม่
โดยโดย
มื้อนี้เอาส่ำนี้ก่อน มื้ออื่นมาตัดใหม่อีก
อืม
<laughs> เมื่อยบ่
บ่เมื่อย
บ่เมื่อยเลย
พอบ่ได้จับสะเด็นสิ
บ่ได้
ได้
เห็นว่าเมื่อย
เอาไปไว้
ไป พักผ่อนเด้อพักผ่อนซะ มันค่ำแล้วไปล่ะไปสบายดีป้าลุงนะ
นับ
โดยโอเค พี่น้องเอ้ยสิเมื่อไปส่งทาง เบ้าหลวงแล้วก็สิเมื่อ พุ่นก่อน เอาให้อันนี้นางเอ้ย ปลากระป๋องไว้กินแมลงลูกหละเออน้องหาน เอาไปกินแมลง
โดยโดย
บ่มีแนวผัก ไป เอาไปไว้เด้อน้ำมันนี่เด้อ เอามือไว้นี่ อันนี้ก็ไว้ให้เพิ่นไปตัดบืนนังเทื่อเรามาแต่เช้าก็ให้เรา นั่นเลยพี่น้องเอ้ย
โดยโดย
ไป กลับก่อน
เดินทางปลอดภัยเด้อพวกลูกเด้อ
ฮะ
เดินทาง
ไปพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เดินทางบาดทีนี้ ตัว ไปไปไป บืน ลงนี่แล้วบ่เข้าไปนี่บ่ไปไปไป ไปไป ใช้ของฝากของต้อนอ้าวป้ากระเป๋าเราคักเด้นี่
ไปส่งบ่ เอาไม่เอา
ว่าตีใช้ย่างไปส่งบ่อะไรก็ได้
แล้วเนาะไอเดีย
ฮะ บ่ได้เอามีต้มมา อ่ะ มีไปต้ม โอเคแล้วละ
เออเดี๋ยว
บืนเจอกัน
เออขอบใจขอบใจไอเดียเออ
ขอบใจขอบใจ ไปไป ไปพี่น้องเอาใส่ถุงไว้ อันน่ะ
เอาแม่เอาแม่
จะเก็บไว้เลยซะ บ่อย่ามาบืนจะไปแต่เช้าเด้
เออโอเคโอเค
จะมาไปเทะ โอเค ไปพี่น้องเลย ลุยต่อบานนี่ ลุยต่อลุยต่อเอ้า ห้องให้อยู่นะ ไปพี่น้องเอ้ยบ่เตียงก็ขอตัวเดินทางก่อนบ้านนี่ ไปบ้าน อาริงต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็จบไปเพียงส่ำนี้ก่อนสำหรับ การล่มไม้ล่มตอกอยู่บ้านทงวาย เนาะบ้านน้องสาลีพี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่เตียงขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนขับรถเดินทางต่อก่อนอยู่ดีมีแฮง เบิดสุขุทุกคนบืนต่อกันใหม่พี่น้องเอ้ย บ๊ายบายเด้อสบายดีเด้อทางหลังเด้อ
โอ้ย
โดยสบายดีสบายดี ไปไปไป